สวัสดีครับ เกียรติกรนะครับ ในนามบริษัท K R Wealth Technology นะครับ วันนี้จะมารีวิวสินค้านะครับ เป็นในส่วนของ Thermometer นะครับ อืม เป็นแบบ อ่า อนาล็อกนะครับ รุ่นอนาล็อกนะครับ เป็นแบบเข็มนะครับ ช่วง range การวัดนะครับ จะอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ ลบ ห้าสิบ องศา นะครับ สีน้ำเงินนะครับ ไปในส่วนของด้านบวกนะครับ ถึงบวก ห้าสิบ องศานะครับ อ่า เป็นของยี่ห้อ VDH นะครับผม รุ่น ที เค ศูนย์แปดห้า นะครับ ตีแบรนด์เป็นของแบรนด์พัดกลนะครับผม ลักษณะนะครับ ภายนอกนะครับ ตัวเรือนจะเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวเรือนสแตนเลสนะครับ อ่า หน้าปัดนะครับ กว้าง สี่ นิ้วนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปีกนะครับ มีปีกไว้สำหรับยึดน็อตนะครับ อ่า ลูกค้านะครับ ลูกค้าสั่งนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่ง เดี๋ยวผมน่าจะเตรียมจัดส่งนะครับ อ่า ลูกค้าเป็นในส่วนของงานห้องเย็นนะครับ เอ่อ ซึ่งตรงเนี้ยการใช้งานเขาก็จะติดอยู่ด้านนอก ด้านนอกห้องเย็นนะครับ แปะอย่างนี้นะครับ แล้วก็เจาะเข้าไปในห้องเย็นนะครับ โดยสายเนี่ยนะครับ สายเนี่ยคือยาวเมตรครึ่งนะครับ ตรงหัวโผบเนี่ยครับ เป็นแบบทองเหลืองนะครับ จะเป็นตัววัดอุณหภูมินะครับ ซึ่งอุณหภูมิตอนนี้นะครับ เป็นอุณหภูมิพอดีอยู่ ผมอยู่ในห้องทำงานนะครับผมก็ตั้งอุณหภูมิเปิดแอร์ไว้ประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ อืม แต่ว่าด้วยที่บางทีผมมาจับอยู่เนี่ยนะครับ อุณหภูมิมันก็เลยจะร้อนหน่อยครับ ยังยังอยู่ประมาณหน้าปัด สามสิบ องศานะครับ ก็ลูกค้าเจ้านี้สั่งมาสองตัวนะครับผม ก็เดี๋ยวเตรียมประกอบนะครับ เตรียม อ่า เตรียมแพ็คใส่กล่องนะครับ อันนี้กล่องของมันมานะครับ จะมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่กล่องไปรษณีย์อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีสินค้าตัวไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตมารีวิวอยู่เรื่อยๆนะครับผม ซึ่งหลักๆก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องทำความเย็นนะครับ สนใจสินค้านะครับ ในส่วนของอุปกรณ์เครื่องทำความเย็นนะครับ สามารถติดต่อผมตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ตาม คิว อาร์ Code นะครับ ที่ที่ แปะไว้ในรูปภาพนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ